เหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะก็ถือว่าได้สร้างความหวาดผวาให้เกิดขึ้นกับคนไทยเป็นอย่างมากและก็เรียกได้ว่าเป็นความหวาดผวานะคะที่เกิดขึ้นภายใต้ข้อสงสัยถึงที่มาที่ไปของขบวนการเหล่านี้ว่ามีความเกี่ยวข้องกับการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงในช่วงระหว่างวันที่ สิบสอง มีนาคมถึง สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะทางสำนักข่าวทีนิวส์นะคะจะย้อนกลับไปลำดับถึงที่มาที่ไปเพื่อที่จะเชื่อมโยงเห็นภาพของขบวนการเหล่านี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ซากปรักหักพังของอาคารสมานเมตตาแมนชั่นรวมไปถึงสถานที่ใกล้เคียงย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีภายหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดขึ้นในห้องพักหมายเลขที่ สองศูนย์สอง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สี่ ราย อันสืบเนื่องมาจากการต่อวงจรระเบิดที่ผิดพลาดของนายสมัยวงษ์สุวรรณอดีตกาดกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเหตุการณ์ที่ยืนยันว่าภายในการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงที่ผ่านมาได้ถูกแปรสภาพให้เป็นสถานที่ซ่องสุมของขบวนการก่อการร้าย
ประชาธิปไตยให้ลูกให้หลาน วันข้างหน้ามันบอกอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบนี้ลูกหลานวันข้างหน้าก็เป็นหนี้เขาเกิดมาก็เป็นหนี้เขามันพูดอย่างนี้หมดเลยอ่ะ จะเอาประชาธิปไตยคืนให้ลูกให้หลานทั้งๆที่เขาไม่มีลูกเขาพูดอย่างเงี้ย
ที่เป็นที่เรียกว่าหน่วยกาดเป็นกาดอาสานั้นใครเป็นก็ได้ นะครับก็คือมีจิตใจอาสามาในการ ต่อสู้ แต่ผมเรียนจุดยืนกันมาตั้งแต่ต้นว่าเราต้องต่อสู้ในแนวทางสันติสงบปราศจากอาวุธเท่านั้น
จากเสียงที่ได้ยินได้ฟังกันไปแม้ว่าแกนนำหลักคนเสื้อแดงอย่างนายจตุพรพรหมพันธ์จะปฏิเสธความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งโดยข้อเท็จจริงก็อาจจะเป็นเช่นนั้นเพราะในหนังสือคู่มือการต่อสู้ของคนเสื้อแดงเล่มล่าสุดที่มีชื่อว่าวิทยานิพนธ์คนเสื้อแดงยืนยันอย่างชัดเจนว่าการดำเนินการใดๆภายใต้รูปขบวนการต่อสู้ของกลุ่มคนเสื้อแดงนั้นจะถูกแบ่งแยกออกเป็นหน่วยต่างๆเพื่อให้ยากต่อการติดตามจับกุมของเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐตามที่บอกว่าใครทำอะไรก็ทำทำตามถนัดตามความสามารถแต่ประสานหนุนช่วยกันซึ่งเป็นไปตามลักษณะการต่อสู้ของพรรคคอมมิวนิสต์ในอดีตที่รู้จักกันดีในชื่อยุทธวิธีแยกกันเดินร่วมกันตี
แนวคิด ประชาธิปไตยแบบสังคมนิยมหรือแบบลัทธิคอมมิวนิสต์นะฮะคือเขาจะเน้นไปลักษณะที่ การจัดตั้งมวลชนและให้การศึกษามวลชนและใช้การเมืองเนี่ย เป็นเป็นหลักการทหารเนี่ยจะเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ทางการเมืองเท่านั้นเอง
ห้าประสานสู่หนึ่งเป้าหมายเป็นการสรุปบทเรียนการสู้จากเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่มีเพียงพรรคกับมวลชนเป็นตัวขับเคลื่อนจนมาสู่การปรับกลยุทธ์ครั้งที่ผ่านมาระหว่างการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงในช่วงวันที่ สิบสอง มีนาคมถึง สิบเก้า พฤษภาคมซึ่งเป็นการชนกันจนครบของแก้วสามดวงคือพรรคมวลชนและกองกำลัง
เดิมทีนั้นคนเสื้อแดงมีแค่เพียงพรรคการเมืองและมวลชนเท่านั้น แต่วันนี้ แก้วอีกประการหนึ่งที่เรารอนั่นก็คือกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเขาพร้อมสนับสนุนปกป้องคนเสื้อแดง
แม้ว่าท้ายที่สุดการชนกันจนครบของแก้วสามประการในครั้งนั้นจะไม่สามารถนำการต่อสู้ไปถึงเป้าหมายแต่ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการมีอยู่ของกองกำลังติดอาวุธนั้นมีความสำคัญสำหรับการยืดระยะและสร้างพลังให้กับการต่อสู้ จึงไม่แปลก ที่จะได้เห็นกองกำลังติดอาวุธปรากฏอยู่หนึ่งในห้าของหลักการต่อสู้ในหนังสือวิทยานิพนธ์ของคนเสื้อแดงร่วมกับอีกสี่แนวทางคือมวลชนพรรคการเมืองการสื่อสารมวลชนและต่างประเทศ กองกำลังติดอาวุธหรือกองกำลังฝ่ายประชาชนถูกขยายความหมายที่มีสาระสำคัญเช่นเราจะใช้เล็กมาล้มใหญ่ใช้คนน้อยมาสร้างความเสียหายบั่นทอนจิตใจทหารและกองทัพ เราไม่ได้เรียกร้องว่าคนทุกคนจะสู้ด้วยวิธีนี้ใครทำอะไรได้ก็ทำสู้แนวไหนได้ก็สู้ถ้าคนไหนพอจะเสียสละพอจะพัฒนาฝีมือได้ก็ควรจะทำและสนับสนุนคนที่ทำได้การปฏิเสธแนวทางนี้เป็นการปฏิเสธความจริงที่ต้องเผชิญ และถ้าหากยังจำกันได้การเอ่ยถึงกองกำลังติดอาวุธในหนังสือวิทยานิพนธ์เล่มนี้ก็ดูจะสอดคล้องกับคู่มือการต่อสู้ที่ได้ปรากฏออกมาก่อนหน้านี้ในชื่อของสงครามอภิมหาอมตยุทธระหว่างเทวดากับไพร่สารขันไพร่สู้นายสงครามชนชั้นที่สำนักข่าวทีนิวส์ได้นำเสนอไป โดยเฉพาะส่วนที่ระบุถึงการต่อสู้ใต้ดินในรูปของสงครามจรยุทธ์ว่าด้วยการต่อสู้ของนักรบนินจาที่ต้องแยกกันทำเป็นส่วนๆนั่นเอง กรณีเหตุระเบิดที่สมานเมตตาแมนชั่นได้พบชิ้นส่วนการประกอบระเบิดที่ใกล้เคียงกันกับเหตุการณ์ลอบวางระเบิดแสวงเครื่องเมื่อวันที่ แปด และ เก้า กันยายนที่ลานจอดรถเดอะมอลล์งามวงวานสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขและโรงเรียนสันติราษฎร์รวมไปถึงสนามม้านางเลิ้งเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนแสดงให้เห็นว่าคนร้ายกลุ่มนี้ไม่ได้เพิ่งออกปฏิบัติการเป็นครั้งแรกและที่สำคัญได้มีการฝึกฝนการประกอบระเบิดแม้จะไม่ชำนาญถึงขั้นระดับมืออาชีพก็ตาม
พบความเชื่อมโยง ในส่วนของชิ้นส่วนที่พบนะครับ เปรียบเทียบกับคดีที่เกิดขึ้นในเขตของกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลแล้วเนี่ย พบว่ามีความเชื่อมโยงกันอยู่ทั้งสิ้น สี่ จุด
เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับผู้ต้องหาที่ลอบวางระเบิดในซอยรางน้ำด้านตรงกันข้ามกับห้างสรรพสินค้า King Power เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา คือไนโก้สรเทียนสิงห์กัญญาที่ระบุว่าได้เข้าไปร่วมฝึกฝนการใช้ระเบิดในช่วงของการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงร่วมกับเพื่อนในกลุ่มอีกอย่างน้อย ยี่สิบ คน เช่นเดียวกันกับผู้ต้องหาลอบวางระเบิดพรรคภูมิใจไทยเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาที่ปรากฏว่าคนเหล่านี้ได้ไปทำความรู้จักกันในช่วงการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดง ปฏิบัติการในลักษณะของขบวนการดังกล่าวถูกแบ่งออกเป็นหน่วยย่อยๆอีกมากมายอาทิการจับกุม สิบเอ็ด ชายฉกรรจ์ที่เชียงใหม่ภายหลังการเดินทางไปฝึกฝนการใช้อาวุธถึงกัมพูชาเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รวมไปถึงการจับอาวุธสงคราม อาร์ พี จี ได้ที่ห้องเช่าย่านสะพานเหลืองเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมซึ่งก็คาดว่าจะเชื่อมโยงไปถึงคดียิง อาร์ พี จี พลาดเป้าบริเวณกระทรวงกลาโหมทั้งๆที่มีเป้าหมายอยู่ที่วัดพระแก้วซึ่งก็เป็นอีกครั้งที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถระดับมือสมัครเล่นของคนร้าย ทั้งหมดจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคนร้ายมีการแบ่งแยกย่อยออกเป็นกลุ่มๆซึ่งเป็นการจัดตั้งในระบบเครือข่ายแบบเดียวกันกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหรือพคทในอดีตเพื่อตัดตอนการจับกุมของเจ้าหน้าที่อีกทั้งในส่วนปฏิบัติการแต่ละแนวแต่ละส่วนย่อยๆก็จะมีการแบ่งแยกออกเป็นกลุ่มเล็กๆกลายเป็นความสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นทั้งนี้ก็เพื่อให้ยากกับการติดตามจับกุมของเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นเจตจำนงของผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่ต้องการให้การติดตามกวาดล้างของเจ้าหน้าที่เป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะแต่ละกลุ่มแทบที่จะไม่มีร่องรอยของการประสานหรือติดต่อระหว่างกัน
คนชั่วมันเยอะฮะผมว่ามันคนชั่วมันยังเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นทำยังไงคนเหล่านี้มันจะหลุดหมดไปจากสังคม ถ้าท่านยังยังดูแลกรุงเทพไม่ได้ท่านยัง ยังมีคนแบบนี้อยู่ในกรุงเทพเหตุการณ์นี้มันก็ต้องเกิดขึ้นตลอดไปเพราะฉะนั้นทุกชุมชน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ กว่าชุมชนในกรุงเทพต้องช่วยกันดูแล อย่าให้คนอย่างนี้เข้าไปอยู่ในชุมชนของตนเอง
ท่านผู้ชมคะเราคงจะต้องจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปนะคะถึงการดำเนินการของคนร้ายรวมไปถึงการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่ในสงครามปฏิวัติครั้งนี้ค่ะว่าจะลงเอยกันในรูปแบบอย่างไรโดยเฉพาะนะคะกับความน่าเป็นห่วงที่ดูเหมือนว่าประชาชนผู้บริสุทธิ์นะคะจะสังเวยชีวิต